ขอเชิญผู้ช่วยพิธีกรรมหมู่หนึ่ง
สวัสดีครับผม ไวพจน์ Channel ครับผม บรรยากาศติดเทียนบ้านจันทร์เพ็ญนะครับ
มีโรงทานมาเพิ่มด่วนเมื่อกี้นะ
หรือวันฮาโลวีน
เป็นโรงทานขนมของคุณแม่ศรีนครบัวทองมาขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อใกล้เลย
วันฮาโลวีน บ้านจันทร์เพ็ญ
ผู้ช่วยพิธีกรรมหมู่หนึ่งผู้ช่วยพิธีกรรมหมู่หนึ่งประจำหน้าที่ได้เลยผู้ช่วยพิธีกรรมหมู่หนึ่งด่วนด่วน มิสซาจะเริ่มนะพี่น้องนะใกล้แล้วเนื่องจากว่าถ้าสายกว่านี้มันจะแดดเนาะมันจะร้อนนะ และหลายท่านก็อาจจะมีภารกิจที่จะต้องไปทำเพราะว่ากว่ามิสซาจะเสร็จก็อาจจะสายนิดนึงแต่หลังจากที่พี่น้องได้เดินทางมาแล้วก็เชิญด้านในเลยเด้อของถวาย ผู้ช่วยพิธีกรรมหมู่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นเก็บถุงทาน
เอ๊ะเป็นเพลง
อ่าน พระคัมภีร์
บรรยากาศ
แล้วก็ผู้ช่วยที่จะมาช่วยพิธีกรรม
ในป่า ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ให้เตรียมพร้อมได้เลยหมู่หนึ่ง
สุสาน
ซองถ้าเกิดว่าหยอดยังไม่ไหวจะมีเจ้าหน้าที่จะมีเจ้าหน้าที่ประจำตู้เพิ่นสิหยอดให้เฮาเด้อพี่น้องเด้อถ้ามาอาจจะออกันอยู่หลายคนหลายท่านกับเพิ่นยื่นให้เพิ่นได้เลยเพราะว่าเพิ่นจะประจำตู้อยู่แล้ว โรงทานก็มาเพิ่มสดๆร้อนๆเลยพี่น้อง มาแล้วก็มาตื่นอีกเพิ่นว่าเพราะว่าเห็นพี่น้องมาหลากหลายจาก หลายที่มาจากทั่วสารทิศ พากันหลั่งไหลกลับมาหาอย่างพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ซองด้านหน้าก็มีให้บริการจุดขายเทียนนะพี่น้องเด้อตรงนั้นก็มีซองแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่บริการเขียนหน้าซองไว้ให้แต่ถ้าได้เดินเข้ามาข้างในแล้วเพื่อนก็เลยมาแล้วก็อยากออกไปแวะมาเอาซองด้านหน้าศาลา ข้างหน้าศาลาก็จะมีซองบริการพี่น้องอยู่และตู้ของเราที่เตรียมไว้ก็จะมีอยู่3ตู้มีเจ้าหน้าที่ประจำตู้เลย คุณอะไรของมาฮอดแล้วเนาะเอาว่า ขอต้อนรับครูเดชเด้อ นั่งเครื่องมาแล้วเนาะครูเดชนะ เจ้าหน้าที่หมู่หนึ่งเตรียมช่วยพิธีกรรม เชิญซิสเตอร์ มานั่งด้าน
เลาะเก็บภาพบรรยากาศเด้อพี่น้อง
ศาลาด้านในศาลาเนาะเองให้เก้าอี้จะให้มันเบาบางให้มือนี้เป็นวันสำคัญของเราหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเชิญพี่น้องเข้ามาด้านในและใครที่ต้องการแก้บาปด้านข้างศาลาก็จะมีคุณพ่อเอ็กซ์ซิรินางสีทองพ่อลูกวัดของเรา
นะไม่มาแต่เด็ก
ที่คอยให้บริการ แก้บาปให้กับพี่น้องและบางทีที่เราแก้บาปเราสิ่งได้กลับมาทั้งทีเราอยากมาแค่คนนั้นเข้ากับมากำจิตกับใจหาพระเจ้าหาพระเยซูเจ้ 1 ปีมีเพียงหนึ่งครั้ง ให้พี่น้อง ปิดนะครับ อภัยบาปเนาะ ขอความอภัยได้ เพื่อยกโทษเพื่อหยัง เราจะได้
วันนี้ครับผม สวัสดีครับ